อะไรอะ อะไรล่ะครับ วันนี้พี่ด้าไม่นอนทั้งวันเลยนะคะทุกคน เนี่ย ไม่รู้นางเป็นอะไรค่ะทุกคน วันนี้พี่ด้าไม่ยอมนอนทั้งวันเลย อ่า น้องก็ไม่กวนนะกลางวันเนี่ยอาเจง แต่ไม่ยอมนอนเลยค่ะทุกคน อ่ะ พอเห็นกล้องเป็นไง อ่ะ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  อ่ะ เดี๋ยว ด้า ด้าครับ เอ้า เอาจะนอนแล้วเหรอ พอแม่จะคุยก็พี่ด้าก็จะนอนเลย เอ๊ะ ทุกคนดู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  แกล้งแม่ค่ะ สวัสดีครับยัง ครับยัง ง่วง <laughs> โอ้เจอกล้องปุ๊บง่วง ตาใสเลยค่ะทุกคน จะนอนไหมคะทุกคนแบบเนี้ย อะ ดูน้องให้แม่ด้วยนะ เลี้ยงน้องด้วยนะ ไม่ อ้าว ทำไมล่ะ บอกให้ดูน้องไม่เลยค่ะ อ๋อ นางจะนอนแล้ว อ๋อ พี่ได้จะนอนแล้วเหรอลูกเหรอ ง่วงยัง ง่วงยัง ฮะ ง่วงยังครับ ยัง <laughs> คิดว่าง่วง ทุกทีเขาจะตอบง่วงนะคะทุกคน ทักทายหน่อยครับ สวัสดีครับ ทักทายภาษาแพนด้าครับ สวัสดีครับ ครับ <laughs> ไปแล้ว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  สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ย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 เตรียมท่าแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ